กับฝนและ NineEntertain ในช่วง Night Live นะคะ มาเริ่มอัปเดตข่าวบันเทิงกันเลยนะคะ มาเริ่มที่บันเทิงไทยกันก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลในใจของสาวเบนซ์พรชิตานะคะ หลังจากที่คุณพ่อลงไปเยี่ยมญาติที่ภาคใต้ค่ะ รวมถึงการออกมาเคลียร์ข่าวเรื่องการย้ายค่ายของณัฐ ศักดาธรด้วยนะคะ และความภาคภูมิใจของคนทำงานในวงการบันเทิง กับการประกาศผลรางวัลนาฏราชนะคะ ซึ่งก็มีรายการทางโมเดิร์นไนน์ทีวีของเราเข้าชิงด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเวทีที่จัดขึ้นเพื่อมอบรางวัลให้กับคนทำงานในแวดวงวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ งานประกาศผลรางวัลนาฏราชประจำปี 2554 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 จากผลโหวตของคนที่ทำงานในแวดวงวิทยุและโทรทัศน์ด้วยกัน โดยในปีนี้นะคะมีการมอบรางวัลทั้งสิ้น 28 รางวัล ทั้งประเภทรายการวิทยุ ประเภทรายการโทรทัศน์ และประเภทละครโทรทัศน์ค่ะ ซึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะก็มีรายชื่อเข้าชิงมากมายค่ะ อาทิกนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมจากรายการข่าวค้นคนข่าว รายการคุณพระช่วยและรายการฉันรักเมืองไทยเข้าชิงรายการวาไรตี้ยอดเยี่ยมค่ะ ขณะที่รายการวันนี้ที่รอคอยวูดดี้เกิดมาคุย และสุริวิภาก็มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลทอล์กโชว์ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันค่ะสำหรับรางวัลนาฏราชนะคะ จะประกาศผลในวันอาทิตย์ที่ 20 พฤษภาคมที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ มาต่อกันด้วยข่าวของคุณพ่อลูกอ่อนมอสปฏิภาณที่แม้จะเห่อลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องสโหนมากแค่ไหนนะคะ แถมเจ้าตัวยังเคยเอ่ยปากผ่านสื่อว่าจะทุ่มเวลาให้กับลูก แต่สุดท้ายคุณพ่อมอสก็ยังไม่สามารถทำได้ค่ะ เพราะยังมีภารกิจการงานรัดตัวอยู่อีกเพียบค่ะ
คือที่คิดไว้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ครับ แต่ว่าก็คือแม่เขาก็ดูแลอยู่นะครับ ก็เท่าที่ผ่านไปเดือนหนึ่งเนี่ยก็ยังปกติดีอยู่ ยังไม่มีอะไรที่เป็นปัญหา ก็ตอนนี้ก็กำหนดไว้ว่าอาทิตย์หนึ่งก็เราทำงานมากสุดก็คือ 6 วันนะครับ ถ้ามันไม่คือเราก็ควรจะแบบพัก
ฟากหนุ่มณัฐ ศักดาธร AFC นะคะแม้งานจะล้นมือโดยเฉพาะงานเพลงอัลบั้มใหม่ที่กำลังโปรโมท แต่กลับมีข่าวว่าเจ้าตัวกำลังเตรียมจะย้ายที่อยู่ไปซบค่ายใหม่อย่างแกรมมี่ หลังจะหมดสัญญาลงในปลายปีนี้กับค่ายเก่า True Fantasia ค่ะ
วนทางการโศกเข้ามาชวนทางแกรมมี่เข้ามาชวนนี่มีความจริงไหม
<laughs> เอาไงเดี๋ยว <laughs> ก็มีคุยกับคนที่รู้จักที่นู่นด้วยครับ เพราะว่ามีคือนะก็รู้จักหลายคนที่นู่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ทั้ง แบบผู้ใหญ่ที่นั่นหรือคนที่ทำเพลงอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยครับ
แล้วความเป็นไปได้แค่ไหนบ้าง
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่แบบตัดสินใจอยู่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่า มันก็ <laughs> หลาย ๆ ปัจจัยที่ต้องคิดอะไรเงี้ยครับ แต่เราก็เชื่อว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันมีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันที่ถ้าเราตัดสินใจไปแล้วทางใดทางหนึ่งเราก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
สำหรับศิษย์เก่า AF ก่อนหน้านี้นะคะที่โดดไปค่ายแกรมมี่ก็มีออฟปองศักดิ์วานธนกฤษและล่าสุดก็หนุ่มออฟสุพนัทแถมยังมีข่าวหลุดออกมาอีกว่าพลพรรค AF อีกหลายคนก็เริ่มไปเจรจากับค่ายต่างๆแล้ว แต่ก็ยังมีอีกไม่น้อยนะคะที่ยังคงเหนียวแน่นหนึบกับค่ายเดิมค่ะ ปิดท้ายกันด้วยความกังวลของนางเอกสาวผิวน้ำผึ้งเบนซ์พรชิตาค่ะ ที่รู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อที่เดินทางไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อเช้าวันนี้ แม้เพิ่งจะมีข่าวเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ก็ค่อนข้างเป็นห่วงแต่คิดว่าก็น่าจะมีพระคุ้มครองนะคะแล้วก็ <laughs> น่าจะปลอดภัยเพราะว่าไปกับคนพื้นที่ด้วยค่ะแล้วก็ญาติๆอยู่ที่นู่นเยอะแล้วเขาก็บอกว่าปลอดภัยจริงๆก็คงไม่ได้แบบอันตรายทุกพื้นที่นะคะก็คงยังมีพี่ๆที่เขาอยู่ที่นู่นเขาก็อยู่กันได้แบบปลอดภัยเนาะเราก็อย่าไปที่ที่มันอันตรายก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
NineEntertain ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจให้ทุกคนที่อยู่ในภาคใต้ปลอดภัย และมีกำลังใจเข้มแข็งค่ะ